เรารวมใจไล่คนโกงให้เข้าป่าไปให้จำมุดตายไม่ว่า ดูลูกหลานโดนตราหน้า
สวัสดีครับผมดร.สุอนันต์ วังสุนทรประธานองค์การสืบสวนการทุจริตหรือ
สร้างกรรมไว้ให้
FIO
ทุจริตช่อชน
หรือดร.บ้านนอกที่พึ่งสุดท้ายของชาวฐานราก
ปัดวันมัน
วันนี้ได้มอบหมายให้ อาจารย์สายศิลป์ผาสุขประธานองค์การสืบสวนการทุจริตภาคสี่และทีมงานจังหวัดอุดรธานีได้พาผู้ร้องทุกข์ ผู้เสียหายที่เป็นประชาชนชาวฐานรากและสมาชิกอบต.หนึ่งในจังหวัดอุดรธานีไปร้องทุกข์กล่าวโทษหรือว่าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.นาข่าในข้อหา ปลัดอบต.ทุจริตเงินเบี้ยผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการ
ล้มเลิกละคอร์รัปชัน
องค์การสืบสวนการทุจริตที่พึ่งสุดท้ายของชาวฐานราก
ศักดิ์ศรี
ขอบคุณมากครับ
เรารวมใจไล่คนโกงให้เข้าป่าไปให้จำมุดตายไม่ว่า ดูลูกหลานโดนตราหน้าเพราะปู่ย่าสร้างกรรมไว้ให้สังคม ทุจริตช่อชนคนคอร์รัปชันต้องปัดวันมันยำคม อยากยอกย้ายใจเพื่อองค์ล่วงหน้าก่อนตรงเพื่อตายได้เงินภาคี เอฟ ไอ โอ สืบสวนการทุจริต ร่วมพิชิตคนโกงทุกที่ คนเลวตาแฝงให้คนหนึ่งดีต้องช่วยชีคนดีจริงต้องช่วยกัน เงินแผ่นดินที่ท่านโกงควรเปลี่ยนความคิดตั้งจิตตั้งใจไหวมั่น ลดเลิกละคอร์รัปชันท่านจะสุขสันต์เบิกบานทั้งเกียรติศักดิ์ศรี